เปิดตั้งแต่สโมเกอร์ก่อนเลยครับ เปิดโบสแตมบิดอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะ เราจะเปิดแม่ง2แพ็คเลยนะ 4,800 ไลค์เพราะว่ามันมี 4,800 เพชรนะ มาหนึ่งตัวหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับผม ซาโบมา คาบูฟัลลี่ สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม Paedudnam เจ้าเก่าราเดิมกับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush แย่แย่ คือครั้งที่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเปิดเป็นตัวละครดักรันบูเลตไปแล้วก็ตัวละครใหม่เข้าค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นราชสีห์ชิกิทองคำนะครับผมนะกีเตโซเลอร์นะฮะหรือว่าจะเป็นแพ็คสโมเกอร์นี้แพ็คซาบ้าอะไรเงี้ยครับผมนะคือค่อนข้างที่เยอะจริงๆนะเข้ามาแบบคือกูไม่ทันเลยนะเพราะว่าตอนนั้นนะผมมาเป็นโควิดนะมันขึ้น2ขีดแล้วผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ
No.
แล้วแบบว่าอาการคือผมไม่ไหวจริงๆคือสภาพตอนนี้อาการที่ยังเป็นอยู่คือผมเจ็บคอนะครับแล้วก็มีอาการไอและเสมหะค่อนข้างเยอะมากเยอะสัสๆนะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ 100% เรื่องของการกรีดอะไรเงี้ยก็จะกรีดไม่ได้เวลาผมขายของอยู่ที่เพจ Paedudnam ใช่ไหมคือเราก็แบบ energy ได้ไปเต็มที่นะแต่ว่าเราก็ต้องแบบทำมาหากินนะทุกคนนะอย่าลืมมาติดตามเพจผมด้วยละกันนะเพจขายของนะครับผมนะ Paedudnam แล้วก็มีกลุ่มด้วยนะเป็นกลุ่ม One Piece Bounty Rush นะครับผมนะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเกี่ยวกับซื้อขายแลกเปลี่ยนรหัส One Piece นะครับหรือว่าถ้าหากว่าต้องการที่จะกลางเนี่ยเวลาซื้อขายเนี่ยก็ไปกลางกับพี่แอดเอกใจเกเรเจ้าเก่าราเดิมนะครับผมนะ
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
แล้วก็มีอยู่ทั้งหมด 4,800 ครับผมนะ มาดูเป็นเรื่องของกาชาดีกว่าวันนี้ก็คือจะมาเปิดกาชากันนะกาชาที่มีก็กีเตโซโลเห็นไหมแล้วก็มีชิกิแล้วมีโบอาอีกครับผมนะนี่โบอาแต่วันนี้ที่เราจะมาเปิดกันก็คือจะเป็นเรื่องของนี่เลยนะครับผมนะตัวสแตมบีดนะครับผมนะเปิดตั้งแต่สโมเกอร์ก่อนเลยครับ1ตัวนะครับผมนะแล้วก็เป็นแพ็คนะครับแพ็คเขาเรียกว่านะแพ็ค5 step 2 round นะครับแล้วก็เป็นเปิดโบสแตมบีดอีก1ตัวนะครับผมนะเราจะเปิดแม่ง2แพ็คเลยนะซึ่ง step 1 step 2เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันแค่ 1% นะครับแต่ step 3 step 4เนี่ยจะมีโอกาสนะครับที่จะได้ตัวละครหน้าตู้นะครับผมนะ 20% นะถ้าจะไม่ผิดมาดู step 1ก่อนละกันนะ step 1คือ 1% เห็นไหมไป step 3ครับ ป้างเนี่ยเห็นไหมครับผมนะอยู่ที่ 20% ครับผมนะstep 3 step 4 20% step 5คือได้1ตัวแน่นอนนะครับผมนะมาเราเริ่มเปิดเป็นสโมเกอร์นี้ก่อนเลยดีกว่าครับผมนะอย่ามัวแต่หันไปมองทางอื่นโอ้แล้ว
จับพวกโจรสลัด มาให้หมด
เป็นสายโล่นะครับสีน้ำเงินนะครับซึ่งตอนนี้ทีมผมเนี่ยแม่งน่าจะเป็นน้ำเงินที่สุดนะครับผมนะเพราะว่าแม่งโอ้โหมีดักลาดบูเลตเป็นสีน้ำเงินอยู่ครับผมนะวิธีการเปิดของเราคือเราจะ skip เลยครับผมนะโป้งเข้ามาครับผมนะถ้าหากว่าตัวละครที่เราไม่เคยได้เนี่ยมันก็จะได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นเลยว่าเป็นสโมเกอร์นี้ได้มาอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะแต่ขั้นแรกก็อย่าลืมครับผมนะผมขอ 4,800 ไลค์เพราะว่ามันมี 4,800 เพชรนะ มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะเราก็ไม่ได้ทำคลิป One Piece Bounty Rush นานนะแต่ทุกคนก็ยังรออยู่นะสิ่งสำคัญในคลิป One Piece ดักลาดบูเลตคนดูเยอะมากนะครับผมนะอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงนะครับ step 2ก่อนเลยครับผมนะถ้าหากว่าพร้อมแล้วกับ40เพชรกิปปั๊บตามาปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยเลยไอ้เหี้ยแต่เนี่ย step 3 step 4เนี่ยคืออย่างน้อยนะไม่ต้องมีมา1ตัวครับผมนะอย่างน้อยเนี่ย step 3 step 4ต้องได้1ตัวนะครับผมนะโป้งมา3ตัวปุ๊บสมบัติทองหรือเปล่าสมบัติทองมา1แล้วธงทองธงทองดูฟองสบู่ป้างธงดาไอสัตว์เรียบร้อยครับผมนะฟองสบู่มาอย่างนี้27 GR ครับผมนะ27 GR ปุ๊บแต่ว่าถ้าน่าจะเป็นภูดำนะรู้สึกครับผมนะปุ๊บเอ้ยภูทอง ธงดำแต่ภูทองรู้สึกแปลกๆไหมอยากรู้ว่าเป็นยังไงวะทุกคนครับผมนะแต่คงไม่ได้สโมเกอร์นะผมว่าสายบัตรมาก่อนเป็นโจรภูเขาฮิกุมามากลายเป็นสายวิ่งสายวิ่งขี้เกลือฮาชิงิฮาชิกิแล้วมาเป็นสายวิ่งอีกหนึ่งตัวกลายเป็นอาวิด้าครับผมนะอาวิด้าร่างผอมมาแฟรงกี้ซูเปอร์สายโล่มากลายเป็นสายโล่อาวิด้าขี้เกลืออีกรอบครับผมนะและสายโล่กลายเป็นดอนคีกดอนคีกมากลายเป็นสายโล่โคบี้ไบอันและสายหมัดมากลายเป็นคุณกิงคุณกิงมาปุ๊บกลายเป็นสายโล่อาวิด้าร่างอ้วนขี้เปียกมาอีกก็น่าจะหมดว่ะน่าจะไม่มีจริงๆว่ะแฟรงกี้มาสายโล่บาแมนแบบนี้แปลว่าอะไรโอ้บุ๊กมาไอสัตว์เอ้ยบุ๊กวานนกคุณนี้ครับผมนะ โย นะครับผมนะวานนกคนนี้หรือว่าโฮนิคิจินั่นเองนะครับผมนะชื่อของเขา นั่นคือผีนะครับผมนะ ผีที่เหล่าซามูไรเขานะเหล่านินจากลัวกันนะครับผมนะไอ้เหี้ยแล้วก็ได้มาตัวหนึ่งจริงนะแต่แม่งไม่ได้เป็นสโมเกอร์นี้นะครับผมนะอยากได้เป็นสโมเกอร์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดู step 4กันว่าจะได้1ตัวหรือเปล่านะครับผมนะนี่ step 4ไปเลยครับ3 2 1ถ้าหากว่าพร้อมแล้วขอมา3ก็ปั้งมา1ก่อนเลยครับผมนะนี่3มาแล้วทอง เป็นสมบัติดำสมบัติดำแล้วธงทองโอ้ดำอย่างนี้ skip ไปเลยครับผมนะโป้งเข้าไปโอ้โหไอ้เหี้ยจีซัสเบอร์เจสมาครับผมนะ จีซัสเบอร์เจเข้าวี ฮ่า ครับผมนะ หมดกันนะครับ step 5นี่คือได้อยู่แล้ว1ตัวแต่ว่าถ้าดวงดีคือต้องได้อย่างน้อย2ตัวนะครับผมนะขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผมนะโอ้โหได้ตัวเดียวไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลยเป็นสายโล่ด้วยบาวแมนด้วยสโมเกอร์นี้มา1ด้วยเรียบร้อยครับผมนะโอ้โห
全員逮捕だ。
เล่นไทโฮครับผมนะสแตมปี้สโมเกอร์นี้นะครับผมนะสายโล่ ถือว่าแม่งโคตรเกลือเลยนะครับผู้ชมผมบอกให้นะถือว่าแม่งโคตรเกลือเกลือมากนะครับผมกล้าพูดเลยผมนะคลิปปั๊บป้าไปอู้จินเบย์ใช้ชาติท้องทะเลมาอีกหนึ่งจินเบย์กูเรียกอะไรวะจินเบย์70ไปนะครับผมนะได้ใช้ชาติท้องทะเลมาเฉยครับผมนะ step หนึ่งไม่ขออะไรมากขอสโมเกอร์สักตัวแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยก็ขอ80อะ จบราวเนี่ยอย่างน้อยขอ80 step หนึ่งมาก็บอดแล้วที่รักครับผมนะคิดจะเปลืองเพชรหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าจะมีทั้งชิกิ มีทั้งกิเตสโลอีกครับผมนะที่ยังไม่ได้เปิดนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเรียงทีละคลิปนะ timeline ใจเย็นนะทุกคนนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับผมนะ กระชะอีเบลมาครับผมนะ Bounty Rush โอ้โหทำไมมันธงดำวะไอสัตว์ไม่ได้เปิดนานแล้วดวงกูเป็นเฮียอะไรหมด14 GR 27 GR มา skip ปั๊บปะมาโป้งสายวิ่งบาวแมนมาครับผมนะ ซึบมาเป็นโตมารุครับผมนะอ้าวไม่ใช่คันจูโรครับผมนะคันจูโร <laughs> พูดเพียกครับผมนะคันจูโรครับผมนะคุโรซุมิครับผมนะตระกูลคุโรซุมิคันจูโรครับผมนะ เป็นอยู่กับคุโรซุมิโอโรจิขี้เปียกนะครับผมนะ skip ไปปูมามาตัวเดียวจริงด้วยอินรกอีสักนะครับผมนะ step 3มาอย่างนี้ครับผมนะโป้งมาขอ1ตัวแล้วกันนะอย่างน้อยสโมเกอร์สัก2ตัวแล้วกันสมบัติท้องไปโอ้โหดำปีเลยอีสัตว์ ดำเมี่ยมขนาดนี้นะผมนะดำเป็นทามอยกูเลยนะงามไส้ ธงแดงมาปุ๊บ32 GR อยู่สวยครับผมนะ32 GR อยู่มาก็เป็นภูทองหรือเปล่าครับปั๊บมา1ตัวแน่นอนอันนี้โป้งมาเป็นหมัดบาวแมนครับผมนะสายหมัดสกิปปะปะคาคูหรือเปล่าอู้เวอร์โก้ครับไม้ไผ่เวอร์โก้ครับผมนะ นี่ผู้บริหารสูงสุดของกลุ่มโจรสลัดดอนกีโฮเต้ครับผมนะนี่เวอร์โก้มาสกิปปั๊บปะมาอีกหนึ่งยังมีอีกเป็นสายโล่มาบาวแมนซึมกระบัมกับปากกาวามัสึครับผมนะ
カッパの川松、
ครับเพื่อนโนคาวามัสึ
ただいま参戦。
ท่าซูโม่ครับผมนะ ข้ารับใช้ตระกูลโคสกิคาวามัสึคุงครับผมนะหนึ่งในกล้าปอกดาบแดงนะครับโป้งมาเอ้ยแม่งไม่มาไอ้เฮียแต่จินเบมาแทนคือกูดีใจจินเบนะครับผมนะไอ้เฮียไปดีใจจินเบเพราะจินเบกู80ไง พ่อตายนะครับผมนะ step 4กูขอ1ตัวได้ไหมไอ้สมบัติทองมา ให้กูได้ตัว3ตัวก็ได้เฮียโอ้โหไอ้สัตว์ดำเมี่ยมขนาดนี้ทำไมคือดวงไม่ดีเลยวะไอ้เหี้ยครับผมนะสายวิ่งมาคือตัวอะไรครับผมนะบาร์แมนโบ้งมาอาฮา มิสโกเด้นวีคครับผมนะระบายสีกระดิ่ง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 โอ้โหนะครับผมนะ นะเป็น Official Agent ครับผมนะของกลุ่ม Baroque Work นะวันนี้ มา1ตัวไอ้เหี้ยให้กูได้80ก็ยังดีนะครับผมนะเผื่อไว้ทำคลิปไอ้สัตว์นะครับผมนะโอ้โหแล้วไม่เล่นยากด้วย80ครับผมนะนะครับแต่ก็เล่นได้นะครับผมนะใช้คำว่าได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่อีกแล้วครับผมได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะครับผมนะสมบัติทองธงทองนี้32 GR สวยๆ27 GR สวยๆแต่ถ้าหากว่าเป็นภูทองยังพอมีลุ้นมี2ตัวนะครับผมนะโป้งมาอูภูแดงมา3 2 1 skip ปังป้ามาครับผมนะกลายเป็นสายวิ่งบาร์แมน ซึบมาอู้เลจูไอ้เหี้ยสุดที่รักเว้ยกูรักมึงวายฟูกูพี่สาวกู วินสโมกเลจู นมเด้งจัดครับเจมาดับเบิลซิกนะครับผมนะ สกิปปั๊บป้ามาอีกหนึ่งอ้าวไอ้เหี้ยจินเบมึงจะมาเยอะไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์85นะครับผมนะไอ้เหี้ยสโมกเกอร์นี้ของผมก็คือเลเวล80ไปแล้วนะครับผมเท่ากับว่าขาดอีก4ตัวถึงจะเวล100นะซึ่งไม่เปิดแม่งแล้วนะครับผมนะไปเปิดซาโบต่อเลยครับผมนะ ไหลซาโบต่อเลยทุกคนนะครับผมนะเพชรก็เหลืออยู่ 4,400 นะครับผมนะมาซาโบครับผมนะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเด้เลย step 1 step 2ก็ 1% วัดใจแบบ skip ไปเลยนะครับผมนะถ้าหากว่าพร้อมแล้ว3 2 1 skip ปั๊บป้ามาตุ้มเรียบร้อยบอร์ดก่อนเลยครับมา3ตัวแล้วก็บอร์ดได้นะครับผมนะโบแซมบี้เนี่ยเป็นสายหมัดสีเขียวนะครับผมนะ เป็นท่ากรงเล็บมังกรเพลิงครับผมนะกับหมัดเพลิงเขาเรียกว่ากำแพงเพลิงหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับผมอ้ายเฮีย ซาโบมาเฉย มันต้องอย่างนี้
バックには俺がついてる。
step 2 ซาโบแตกมันต้องอย่างนั้นดิ
よく覚えてて。
กรงเล็บมังกรเพลิงบุ้มครับผมนะนี่โบแซมปีดมา เหี้ย มึงมาอย่างนี้ให้กูแบบมีกำลังใจหน่อยนะครับผมนะมาดูชื่อท่าก่อนนี่มัดขี้ตะข่ายเพลิงกับราชันมังกรเพลิงนะครับผมนะกรงเล็บมังกรเพลิงไอราชันมังกรเพลิงเขาใช้ นะครับผมนะมา โป้งมาเป็นสมบัติดำก่อนสมบัติดำไม่ขออะไรมากขอทองก็พอผู้แดงผู้แดงแล้วเป็นอะไร ยี่โอ32 GR สวยเลยแต่คือยังไงภูทองมาต้องมาแซมบีดหนึ่งตัวนะโบแซมบีดต้องมาหนึ่งตัวครับผมนะภูแดงมาแต่ขอมาหนึ่งก็มาโอ้อีโชมา <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยครับ อีโชมานะครับผมนะอีโชมาครับผมนะอีโชเนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้เลยนะครับผมนะอีโชเป็นตัวที่เล่นได้เลยถ้าหากว่าเวล80แล้วทำ boost 1เนี่ยคือโหดเลยนะครับผมนะในช่วงแรกๆที่เล่นนะแต่ถ้าหากว่าไปเล่นใน rank เล่นก็ทำ boost 2ไว้แล้วกันนะครับผมนะโป้งมาเป็นผมโอ้ยมาตัวเดียวแต่มันสมบัติทองมานะลูกหลัก R14 GR 27 GR 27 GR แต่ภูน่าจะดำนะภูปุ๊บเอาภูทองด้วยมันก็มีดีวะเงี้ยครับผมนะ สายโลกคือตัวอะไรเอ่ยที่รัก ไนท์แมร์ลูฟ่าครับผมนะ ไม่พูดอะไรเลยไนท์แมร์ลูฟี่เงียบจังครับผมนะ เป็นลูฟี่ที่โดนล่างเงาโบเลียยัดเข้าไปครับผมนะโอ้ยไปไฮเวอร์โก้นะครับผมนะอันนี้ โอเคแล้วก็สแตมปาดครับผมนะมาสแตมปาด step ที่5แล้วครับผมนะ skip ปั๊บป้าไปเลยครับว่ามา1ตัวเท่ากับได้เวล70แล้วตอนนี้ นะผมนะโบกู70แล้วโบแซมปีดกูครับผมนะไม่ขออะไรมากเลย step 1ครับผมนะเป็นสมบัติทองไปไม่มีสมบัติบอร์ดเขาเรียกว่าบอร์ดเนสิตหามเลนั่งมองชายเลเห็นแต่กุ้งหอยปูปลานั่งใครกันว่าโทรมาแวบๆครับผมนะ นะครับ โทรมาแวบๆหรือมองมาแวบๆหรือกูลืมเนื้อแล้วไม่ได้ร้องนานไอ้เหี้ยนะครับผมนะ โป้งมาออชาอีเบลมา Bounty Rush เรียบร้อยบอร์ดครับผมไอ้เหี้ย เหลือ step 3-4ละต้องลุ้นเอา step 3-4ว่าจะได้อะไรดีหรือเปล่านะที่รักนะ 3 2 1 สกิงบังต้ามาครับผมนะเรียบร้อยครับผมนะดำมา สมบัติดำมาโป้มาธงแดงมาอย่างนี้ครับ ธงแดงมา32 GR นะสวยอยู่ครับผมนะ32 GR มาเด็ดๆแล้วก็ภูอะไรภูแดงมาอย่างนี้ก็สกิปปังต้าไปเลยครับผมนะสายหมัดบาวแมนมาคือตัวเฮียอะไร เอ้ยไอสัตว์พุดดิ้งจางครับผมนะพุดดิ้งซันจิครับผมนะ โหดนะเพราะว่ามันตัวที่ยิงแบบสายหมัดยิงแรงด้วยนะแล้วก็แบบเดินได้ด้วยยิงได้ด้วย โอ้โหนะโหดนะพุดดิ้งเนี่ยเล่นได้เลยนะครับผมนะเป็นตัวที่เล่นได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมนะ แล้วก็ step 4ของเรานะครับผมนะ step 3แม่งโบไม่มาคือกูต้องการโบไม่ได้ต้องการพุดดิ้งอ่ะเอาจริงอีสัตว์เลยนะครับผมนะ ได้กะโอ้โหได้บัตรดำมาแล้วบัตรดำแม่งเยอะจัดในซีซั่นนี้นะครับผมนะปุ๊บมาโอ้โหบอดไอ้เหี้ยอ้าวได้เฉยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนึกว่าบอดนะครับผมนะคุณนึกว่าไม่มาไอ้เหี้ยได้เวล80มาแล้วตอนนี้ครับโบ80เท่ากับ step 5ได้2ตัวเวล90กูยัดเศษทองแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวยัดเศษทองแม่ง400อันนะครับผมนะเพื่อให้แม่งเวล100เลยนะโบนะแม่งหมัดไฟแรงด้วยนะครับผมนะ80มาแล้วครับผมนะเอา85ไปแล้วกันเบาๆไปก่อนไปที่รักไป เอาแค่85อันนี้ไม่โลภมันเนี่ยนี่ไม่โลภมันเนี่ยขอสัก3ตัว4ตัวได้ไหมครับผมนะโอกาส4ตัวมีความเป็นไปได้ไหมที่จะได้ ซึ่งมันไม่ใช่สมบัติทองละโอกาสแม่งก็คือ 0% แล้วที่จะได้2ตัวขึ้นไปนะครับผมนะอย่างน้อยคือได้1ตัวแน่ๆ 1,000,000% นะครับผมนะโป้งมาอ่ะ เป็นสายโลบาแมนมาปุ๊บมาอ้าวทาฟาก้ารอวานนกคนนี้ครับ ลูมแชมเบอร์ ครับผมนะนี่ทาฟอร์ควารอวานโนกุนินะครับผมนะ สวยสวยเก๋เลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เล่นไม่ค่อยได้ในตอนนี้นะครับผมนะ นะได้โบมาตัวหนึ่งเวล85นะโบกูโอเคโบกู85นะครับอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับกับการเปิดโบนะครับไม่แน่ใจว่าไอกาชาที่เหลือ4วันสแตมปีดโบกับสโมเกอร์เนี่ยเมื่อไหร่จะได้ลงนะคลิปเดี๋ยวจะรีบทำลงให้เร็วที่สุดนะครับผมนะรีบตัดรีบลงให้เร็วที่สุดก็สิ่งสำคัญขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงนะที่รับดูจบนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังรอคลิปอยู่ด้วยนะครับผมนะแล้วขออภัยที่คลิปช้าด้วยเพราะว่า ยังไม่หายดีนะเนี่ยนี่ยังไม่หายดีนะแต่ว่าแบบกลัวแบบกาชามันจะหมดก่อนไงเดี๋ยวรีบมาทำรีบอะไรให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับส่วนเรื่องรีวิวตัวละครก็ไม่ต้องห่วงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรีบทำนะครับผมนะรีบทำรีบคอสเพย์แต่ว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ไม่ต้องคอสเพย์ก็ได้นะมาแบบมาอธิบายตัวละครอะไรเงี้ย ก็น่ารักดีนะครับผมนะชอบมากแล้วขอบคุณมากที่มาแสดงความคิดเห็นอย่างนั้นแต่ว่าก็อยากคอสเพย์ด้วยไง <laughs> เพื่อไปทำ intro ใหม่ด้วยนะครับ นะสิ่งสำคัญขอบคุณมากๆจากใจจริงครับดูจบเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับ One Piece Bounty Rush แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับผมเย้ The Sword.